เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนะWopLastNightนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง สิบสิ่งนะครับที่เกี่ยวกับไก่ที่คุณไม่รู้นะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะก็มาชมกันเลยนะฮะนี่เลย หนึ่งนะครับ ไก่ ไก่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 นี่ ไก่มีขนาดเล็กมาก ไก่ครับมีขนาดเล็กมากนะครับเราสามารถวางอันนี้ได้ด้วย วางให้มันไปอยู่ในซอก นี่นะครับเราจะวางไก่ ไก่มันเข้าไปในรูนี้ได้ด้วย นี่เห็นไหม มันง่ายต่อการเก็บไข่นะเนี่ยเห็นป่ะ แล้วถ้าเป็นกระจกอะ ดันเข้าไปไก่ก็จะตกไปข้างล่างแล้วก็เก็บไข่ได้ด้วยเออง่ายดีเนาะ นี่คือข้อแรกนะครับผม ส่วนข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับไก่จะมีขนาดเล็กนะครับสามารถยัดลงไปใน คลาวดอนหรือว่าโถน้ำได้เลยนะฮะ เหตุในการใช้บล็อกพวกนี้นะวางไปแล้วก็เอาไก่ไว้ในนี้ก็ยัดมันลงไป เห็นไหมไม่ตายด้วยโอ้สุดยอดไปเลยข้อที่สามนะครับผมอันนี้เป็น hopper นะฮะเดี๋ยวเรามาดู hopper กันว่าใช้ได้เปล่าไม่ได้นะฮะหัวทะลุออกมา hopper ใช้ไม่ได้ผลนะฮะบางทีเนี่ยมันอาจจะหลุดออกมาจากข้างนอกเลยก็เป็นได้ทะลุผ่านไหนลองโดดออกมาดิถ้าเราเอานี่ออกมามันจะออกมาไหมซีดซีดนั่นไงเห็นไหมหลุด hopper ใช้ไม่ได้ผลนะฮะนี่เห็นไหม hopper จะใช้ไม่ได้ผลส่วน cauldron นี่ใช้ได้ผลนะ hopper นี่หลุดหลุดเลยอ่าข้อสี่นะครับไก่ทุกตัวนะครับเป็นตัวผู้นะครับผมเพราะว่าน็อตได้กล่าวไว้ว่าเพศไม่จำเป็นสำหรับ Minecraft นะฮะอ่าเพศไม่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 ใช่อะไรที่สำคัญนะครับไก่ตัวผู้นี่แม่งผสมพันธุ์ได้แล้วก็ออกไข่ได้ด้วยอันนี้ที่คือที่ที่งง <laughs> ไก่ตัวผู้นี่ผสมพันธุ์กันเองอืม เอาเข้าไปข้อที่ห้านะครับไก่ครับเป็น mod ที่โง่ที่สุดนะฮะดูนะฮะเห็นปะ มันมองขึ้นไปจากข้างบนแล้วมันไม่มีสมอง <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยดูดิมีแต่ตาไม่มีสมองเออ โล่งๆเลยเห็นปะ เนี่ย ข้อที่หกนะฮะโยนไข่แปดฟองนะฮะจะได้ ลูกเจี๊ยบหนึ่งตัวนะครับผมไหนเรามาลองกันดูซิอ่ะโยนไป โยนแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด วัดมีโอกาสเกิดนะฮะลูกเจี๊ยบหนึ่งตัวไหนลองใหม่อีกรอบดิหนึ่งสองอ่าวัด โอเคมาข้อเจ็ดกันการโยนไข่สองร้อยห้าสิบหกฟองมีโอกาสที่หนึ่งฟองจะมีลูกเจี๊ยบสี่ตัว โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ โอเคข้อที่แปดนะฮะการโจมตีด้วยไข่ไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บนะฮะถึงแม้ตัวจะแดงนะ เห็นไหมไม่ตาย ต่อไปข้อที่เก้านะฮะคอมไม่แรงไม่ควรทำนะ ในโหมดครีเอทีฟคุณสามารถทำไก่ระเบิดนะฮะ <laughs> โดยการวางบล็อกไว้ที่สูงๆนะครับผม เขาบอกว่าคอมไม่แรงไม่ควรทำ อันนี้มันดูถูกกันนี่หว่า แต่ต้องลอง โอ้ my god
แล้วกว่ามันจะลงถึงพื้นนี่ เมื่อไหร่เนี่ย
ไก่ระเบิดไปได้ มาแล้ว ลงไวเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ กระตุกเลยเมื่อกี้ แล้วมันตามแม่มันไปไหนวะเนี่ย โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อ่า เกร็ดความรู้นะฮะ เรื่อง โอ้ย โอ้โห เรื่องไก่นะฮะ ก็ใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับกันด้วยนะครับผม อ่ะ ฝนตกอีก เจอกันใหม่นะครับ part หน้านะจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวจะหา สาระมาให้ชมกันอีกทีนึงนะครับผม ไปแล้วนะครับ บายทุกท่านนะ ใครมีข้อเสนอความคิดเห็น คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม เย้